สวัสดีครับ มาอัปเดตกันกับเพจบ้านกูมีดีนะครับ เรามารวม คลิปนะครับพระทีเด็ด ในช่วงรอบ1สัปดาห์ที่เราไม่ได้อัปเดต ในเพจบ้านกูมีดีนะครับเอามาให้ชมกันนะครับ มีอยู่หลากหลายชิ้นด้วยกันนะครับ องค์นี้นะครับเป็น พระประธานนะครับซุ้มไข่ปลานะครับพระประธานซุ้มไข่ปลาเนื้อดินนะครับวัดหนองอีดุกนะครับสวยๆ คลิปนี้เนี่ยผมจะทำเป็นรวมนะครับเป็นรวมทีเด็ดรวม พระสวยๆนะครับอาจจะ วันนี้อาจจะลงไว้สัก2คลิปนะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเพจบ้านกูมีดีนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับถ้าคนไหนที่ติดตามเพจใหม่นะครับเพจบ้านกูมีดี FC นะครับ ก็จะเป็นภาพคลิปที่เป็นช็อตสั้นๆนะครับเป็นช็อตสั้นๆว่ามีแต่ละองค์แต่ละองค์นะครับแต่ถ้าใครที่ชอบคลิปที่อยู่ในลักษณะแบบรวมพระ หลายๆองค์นะครับไว้ในคลิปเดียวกันนะครับก็เพจนี้เลยนะครับบ้านกูมีดีนะครับแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นพระประธานนะครับซุ้มไข่ปลานะครับเนื้อดินยุคต้นนะครับราวปี 2500 นะครับเนื้อดินสวยๆแบบนี้นะครับมาให้ชมกันนะครับ องค์นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งองค์ที่หายากนะครับหายากน่าใช้นะครับพระสวยเดิมนะครับหน้าตาติดนะครับหน้าตาติดนี่นะครับพุทธศิลป์สวยงามนะครับเป็นพระที่เรียกว่า พบเจอได้น้อยนะครับในยุคนี้นะครับพบเจอได้น้อยนะครับก็สำหรับใครที่ชอบพระวัดหนองอีดุกนะครับผมก็ เอามาให้ชมกันก่อนเลยนะครับก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นสังฆจายพิมพ์ใหญ่นะครับ สังฆจายพิมพ์ใหญ่ วัดหนองอีดุกอีกเช่นกันนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระสังฆจายพิมพ์ใหญ่ หน้าตาคมชัดเป็นเนื้อดินยุคต้นนะครับพระสวยหายากนะครับแบบนี้ นะครับพระสังฆจายพิมพ์ใหญ่วัดหนองอีดุกนะครับ ผมมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับก็ใครที่ชอบนะครับใครที่สนใจอยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับก็ต้องติดต่อกันเข้ามาด่วนหน่อยนะครับองค์นี้เป็นสังฆจายพิมพ์ใหญ่นะครับซึ่งแท้ๆแล้วเนี่ยหายากมากนะครับแล้วดูนะครับ มา ลายเส้นนะครับลายเส้นรอยกดเนี่ยคมชัดนะครับพระเนื้อแน่นนะครับเนื้อดินยุคต้นราวปี 2500 นะครับแบบนี้ สวยๆเลยนะครับ แล้วมาดูองค์ต่อไปองค์นี้ก็หายากอีกนะครับก็เป็น พระ ผง ศิวลีจัมโบ้นะครับองค์นี้เป็นพระศิวลีจัมโบ้เนื้อผงใบลานผสมผงนะครับ เนื้อใบลานผสมผงนะครับพระมีความสวยแล้วก็เนื้อหาเป็นสีดำแบบนี้นะครับจะหายากหน่อยนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินแล้วก็เนื้อผงพุทธคุณบ้างนะครับที่หายากเลยก็คือเนื้อดำกับเนื้อน้ำมันนะครับเนื้อดำกับเนื้อน้ำมันจะหายากหน่อยนะครับองค์นี้สวยครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับก็ถ้าใครชอบนะครับพระศิวลีหมวกกันน็อกนะครับสีดำแบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะมองคล้ายๆกับว่ามีรอยจานแผ่วๆนะครับรอยจานแผ่วๆแต่ว่า ด้วยสติปัญญาแล้วอ่านรอยจานไม่ออกนะครับก็เลยไม่ได้โฟกัสนะครับ เอาเป็นว่าองค์นี้พระศิวลีหมวกกันน็อกเนื้อผงใบลานผสมผงนะครับถ้าพี่ๆคนไหนชอบก็ติดต่อมานะครับเรามีของดีๆเด็ดๆนะครับต่อไปนะครับเป็นพระถอดพิมพ์กันบ้างนะครับเป็นพระถอดพิมพ์นะครับเป็นพระถอดพิมพ์หลวงพ่อโตกรุบางกระทิงนะครับองค์นี้นะครับลงรักลงชาติ แดงเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นองค์นี้ก็มีความสวยไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าองค์อื่นๆนะครับนี่นะครับมีหน้ามีตานะครับ องค์นี้ผมบอกเลยน่าสนใจมากเพราะว่าปกติแล้ว พี่จะเห็นพิมพ์นี้นะครับพระถอดพิมพ์ของหลวงพ่อกวยพิมพ์นี้เนี่ยนะครับหน้าตาเลือนหมดแล้วนะครับแต่องค์นี้หน้าตาติดชัดนะครับ องค์นี้หน้าตาติดชัดนะครับแล้วก็สวยครับเนื้อหาสวยงามมากนะครับเนื้อหาสวยงามมากคมชัดทั้งด้านหน้าด้านข้างนะครับทั้งด้านหน้าด้านข้างแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับพระผิวพรรณสวยเดิมๆนะครับ ผิวพรรณสวยเดิมๆแบบนี้นะครับก็ สนใจนะครับให้รีบติดต่อกลับมานะครับเพราะว่าหลายๆรายการเนี่ยพระมีองค์เดียวนะครับพี่ๆต้องเข้าใจแบบนี้นะครับว่าพระเนี่ยการเลือกซื้อพระเก่าเนี่ยนะครับเราไม่สามารถซื้อได้ทีละหลายๆองค์หรือเหมือนกันได้นะครับบางทีเราได้มาองค์เดียวซึ่งก็อีกนานเลยนะครับกว่าจะเจอสักองค์หนึ่งเพราะฉะนั้นก็ พี่ๆสนใจนะครับก็อยากให้รีบตัดสินใจนะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อดินนะครับพระ หนุมานหักศรนะครับหนุมานหักศรองค์นี้นะครับหลวงพ่อกวยสร้างปลูกเสกนะครับแล้วก็ นำให้หลวงปู่ตีนะครับไป เรียกว่าออกให้บูชาที่วัดเขาเขียวนะครับเพื่อที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ สร้างยกระดับจากสำนักสงฆ์นะครับจนเป็นวัดในทุกวันนี้นะครับก็เป็นเขาเรียกว่า เป็นการสร้างบุญครั้งใหญ่ทีเดียวนะครับ ออกไปพร้อมกับพระสันนะครับพระสันนั่งนะครับแล้วก็มีทั้งพระศิวลีแล้วก็พระอีกหลายๆพิมพ์นะครับที่ นำออกไปให้บูชาที่สำนักสงฆ์เขาเขียวนะครับ ก็องค์นี้สวยอีกหนึ่งพิมพ์นะครับเป็นเนื้อดินนะครับด้านหลังเป็นลายกระดานแบบนี้นะครับมีเนื้อดินนะครับเนื้อผงพุทธคุณนะครับแล้วก็เนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วจะมีจานหลังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ เล่นหาก็ดูให้ดีนะครับเล่นหาดูให้ดีนะครับองค์นี้เป็นเนื้อดินนะครับดินกรองดูที่ เส้นคมๆนะครับเส้นคมๆเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับซึ่งมัน ค่อนข้างจะหายากนะครับหายากตัวจริงๆหายากองค์นี้เป็นพระเก็บครับได้ในรังเก่าแถวชัยนาทมานะครับก็ถือว่าเป็นพระสวยสมบูรณ์อีกหนึ่งองค์นะครับ เวลาถือพระสวยเนี่ยไม่อยากจะวางเลยนะครับไม่อยากจะวางเลยนะครับพระสวยมากนะครับพระสวยมาก แล้วก็เราจะมาดูอะไรกันต่อ เรามาดูขุนแผนโหงพลายนะครับองค์นี้นะครับ ขุนแผนโหงพลายองค์นี้นะครับซึ่งเป็นเนื้อว่านนะครับ เป็นเนื้อว่านผสมผงนะครับไม่ใช่เนื้อดินนะครับเป็นเนื้อว่านผสมผงแล้วก็มีความสวยงามมากนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับองค์นี้ มีความจัดจ้านของเนื้อนะครับแล้วก็มีผงน้ำมันด้วยนะครับส่วนผสมเนี่ยผมเองก็อาจจะไม่ได้มีความรู้มากมายแน่ใจอะไรนะครับแต่มวลสารเนี่ยคุณต้องมาส่องเองเพราะว่าพระเนี่ยมีความสวยจัดมากองค์นี้นะครับ เป็นหงพลายที่มีความสวยมากเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจนะครับหรืออยากได้เนี่ยผมอยากให้ชัดเจนเรื่องการตัดสินใจนิดนึงนะครับอยากให้ชัดเจนเรื่องการตัดสินใจ นะครับทักข้อความไลน์มาได้เลยนะครับถ้าสนใจจะปิดองค์นี้นะครับผมบอกได้เลยว่าสนนราคาก็ เบาๆนะครับไม่ได้รุนแรงไม่ได้ เกินเอื้อมนะครับแล้วก็เนี่ยฮะมีหน้ามีตานะครับพระมีหน้ามีตามีเรียกว่าติดคมชัดนะครับถ้าสนใจก็อยากให้ทัก ไลน์มานะครับมาพูดมาคุยกันนะครับเพื่อที่จะได้เช่าหาบูชานะครับองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จกันบ้างนะครับ สมเด็จพุทธกวักนะครับองค์นี้ผิวหิ้งมากนะครับเป็นผิวหิ้งหิ้งเลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับองค์นี้นะครับ ผิวหิ้งหิ้งเดิมๆเลยนะครับแบบนี้ นะครับ รับชมแล้วชอบแล้วก็ตัดสินใจเช่าหานะครับก็ทัก เพจทักไลน์มานะครับมาคุยกันนะครับเรื่องราคารับรองว่ามีราคาที่คุณสบายใจพอใจแน่นอนนะครับพุทธกวักข้างนะครับกวักเงินกวักทองนะครับ กวักเงินกวักทองนะครับแล้วก็มีพุทธกวักปางประธานพรนะครับมา พุทธกวักปางประธานพรแบบนี้นะครับเนื้อหาเป็นผงพุทธคุณนะครับ เนื้อหาเป็นผงพุทธคุณนะครับ วันนี้ผมขอแยกเป็น2คลิปคลิปละ10นาทีแล้วกันนะครับแยกเป็น2คลิปจะได้ไวหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาที่ อัปโหลดคลิปที่มีความยาวเยอะๆจะใช้เวลานานมากนะครับพุทธกวักเนื้อผงพุทธคุณนะครับองค์นี้ นะครับสวยมากเนื้อหาสวยมากชัดเจนเลยนะครับราวปี 2509 นะครับแบบนี้ใครที่มองหาอยู่นะครับก็ผมแนะนำองค์นี้นะครับเนื้อผงพุทธคุณสวยชัดเจนนะครับอย่าลืมทักไลน์มานะครับ บ้านกูมีดีนะครับ 0987271062 นะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามครับ